วันนี้เราพาไปดูรถในฝันของพี่ปีเตอร์ทรงไทยนะครับ
ครับผม
นี่เลยครับ วอฟบวกแฮ่
โฟกสโวกู้
เยอะ
ถูกแล้วโอเค อ้าวเปิดไปได้
เปิดยังไงพี่
เนี่ยมันเป็นรถในฝันไง
อ๋อโอเค
ชีวิตจริงยังไม่ได้
มันยังไม่ได้อะ
ยังไม่ได้
เอ้ยเปิดได้
อ้าว
เวนละ
โอ้
โอ้
มันจะคลาสสิกนะเนี่ย
นี่มาดูครับนี่ดู นี่
อันนี้เบาะเขาเรียกเบาะสีอะไรครับนี้สีซีด
ข้างหน้าเรียกว่า เบาะหนังพี่
ครับผมรู้
ครับผมเอารู้เหรอ
อันนี้รู้
อ๋อโอเคพี่พวงมาลัยไปไหนวะ
นะอยู่ข้างนู้น
อะไรเหรอรถยุโรปเนี่ยทำไม เนี่ยทุกคนคนตัวสูงอย่างผมนะก็นั่งได้นะครับ โอ้ยสบายไปพี่
ครับ
เดี๋ยวผมขับให้กันพี่นั่งนะ
อ่ะ
เฮ้ย ใช้ได้เลยอะนี่ทุกคนกว้างไหนเลยพี่ปีเตอร์
กว้างขนาดนี้ผมแบบเล่นกีตาร์ได้เลยนะ
เอากีตาร์เข้ามาเล่นได้อะ
เฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ย แล้วมันดูมีภูมิฐานมากเลยนะ คือเราจะขับเองก็ได้เป็นแบบคล้ายๆหัวหน้าครอบครัวก็มาขับอย่างนี้ได้อะ
แม่
อ้าว
กดครั้งเดียวไม่ต้องสไลด์เอง
เอ้ยแต่
สวัสดีครับพี่
แม่โอ้โหเสียโหท่านนายก โอ้
Welcome to
ใครได้นั่งวันนี้เนี่ยบุคลิกจะดูแบบเป็นผู้บริหารขึ้นมาทันทีเลยนะ
Volkswagen ใช่
โอ้พี่นี่กว้างเลยเนี่ยน่าเอากองมาตั้งสักชุด
โอ้โห
และคุณดูเบาะนั่งผมนี่
ไง นั่ง
เป็นเบาะแบบ captain seat
กับตานซีนะ
เหมือนนั่งเครื่องบิน first class เลยพี่
ใช่ก็เขาแยกขาดจากคนขับเลยนะ
ใช่ครับเราแบบว่าเรามีความลับกันนะว่าเราจะไปร้านนวดร้านไหนกันดี
คนขับ
คนขับจะได้
จ้า
ไม่รู้
เวลามาให้เมียนั่งหน้า
ไม่
แล้วพวกเรานั่งกันข้างหลังอะไรเงี้ยนะ
นั่งข้างหลังคุยความลับกันได้เลย และนี่คือความลับของโฟล์คสวาเกน
ปรากฏว่าเมียแอบซ่อนไมค์ไว้เรียบร้อยนะฮะ
เกมเลย
บลูทูธ ช่องบลูทูธเรียบร้อย
รุ่นนี้นะพี่นะ คนที่จะนั่งเนี่ยมันน่าจะเป็นพวกแบบ นักการเมืองว่าแบบ
นักการเมืองครับผู้บริหาร
นักการเมือง ผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนรถเห็นแก่ตัวเบาะหรูอย่างเดียว
หรู
หรูแบบหรูไม่แบ่งใคร
ใช่
แล้วก็เนี่ยมีระบบแบบ partition เนี่ยกั้นด้วย
โอ้โหมันปิดเองด้วย
ไว้เป็นความลับ
นี่มันกันเราเลย
บ๊ายบายบาย
มันกันเราเลยไม่ให้นี่กูรู้เรื่องเลย
เล็กขึ้นอย่างเดียวนะทีวีขึ้นได้ด้วยนี่
โอ้โหนี่แหละชอบตรงนี้เลย้เท่มากๆเท่มากๆเพราะว่าอะไร
โอ เท่อย่างนี้เลยนะครับพี่ นี่
ตอนแรกคิดว่ามีแค่จอนี้เหรออ๋อมันมีสรุปคือมีให้2จอเลยนะเนี่ย
มีให้2จอเลยนะครับก็แยกๆกันไปนะ
โอ้โห โอ้
แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะเดี๋ยวผมหาอีกทีหนึ่งนี่ มีกล่องไว้ซ่อนไมค์ด้วย
อ๋อต้องมีไมค์
แต่พอดีเราเก็บไว้เนี่ยพี่สามารถเล่นดนตรีในรถ
โอ้โห เก็บไว้ อ่า
ผมร้องเกะได้ด้วยเลยเนี่ย
นี่แหละคือแบบ
เหมาะไหม
เหมาะมากผมแบบฝันว่าในชีวิตนี้นะโหถ้าแบบแก่ๆไปมีชื่อเสียงเป็นแบบทัวร์คอนเสิร์ตแบบอยากนั่งรถตู้แบบเนี้ย
เฮ้ยนี่ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วพี่
เท่ๆ คันนี้ราคาเท่าไหร่
คันนี้นะพี่นะ ปกติผมขายอยู่ประมาณไอ้นี่ราคาตลาดเลยนะ1,999,000
อื
เพราะมันออกห้างเกือบ28อ่ะ2 ปลายๆอ่ะ
ม อ่าอ่าอ่า
แต่กับพี่ปีเตอร์ผมลดให้
อ่ะฮะ
100,000 รวมทั้งคนที่บอกว่าเอ้ยเป็น FC พี่
อ๋อเหรอ อ้าวอ้าว
ใคร FC พี่ปีเตอร์นะ
ครับผม
ผมลดให้100,000
เนี่ยตามมาจากคลิปเรา
แล้วพี่ปีเตอร์ก็จะเล่นเพลงตอนปล่อยรถได้ด้วย
เออเดี๋ยว
นี่ไม่เตรียมนะนี่ไม่ได้เตรียมนะพี่เล่นให้ผมด้วยนะ
<laughs> ได้ได้
ผมลดให้100,000เหลือ
อ๋อ
1,899,000ครับผม
โหราคานี้รออะไรล่ะครับ
ผมบอกเลยพี่
อืม
บรรทัดบนของตลาด
อืม
ถูกสุดแน่นอน
อืม
มีหนทางใหม่ๆ